อ่ะพี่กิ๊กเริ่มเริ่มเลยนะครับพี่กิ๊กเริ่มชินกับทรงผมทรงนี้ยัง
ชอบมาก พี่กิ๊กอยากถามทุกคนว่าพี่สามารถไว้ทรงนี้แล้วเป็นดาราได้ไหม
แล้วไม่มีผลต่องานไหมพี่กิ๊กตอนแรกที่พอมันพอพอเราสึกมาแล้วเราต้อง
ก็นั่นน่ะสิ ก็นั่นแหละมันพอพอใส่วิกมันก็ต้องผมยาวหน่อยอะค่ะ พี่ก็ยังเลี้ยงอยู่แต่กะว่าจะไถข้างหลังแล้วเหลือแต่ข้างหน้า
อืมอืม
ขอเลียนแบบทรงผมน้องสายป่านหน่อยนะคะนี่
เออ
เออแต่หลายคนบอกว่าทรงนี้แล้วคือแบบพี่เท่มากหล่อ
เท
พี่กิ๊กชอบมากเลยอะ
มาก เออ
<laughs>
เออ
<laughs> มันดูแลง่ายดีค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างหลายคนชมว่าเท่เรา
ค่ะ
แอบเขินไหมเคยแบบหรือยังไง
นึกฮึกเหิมอะไรปกติเราจะไปหน้าม้าไว้จะแบบผมอะไรอย่างเงี้ย
เออผมยาว
ไม่ฮึกเหิมแต่ดีใจค่ะ ดีใจที่เออทรงนี้แบบแบบพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเราทำงานเล่นหลายๆบทบาทมันอาจจะลำบากนิดนึงเพราะตอนนี้อย่างเป็นต่อถ่ายอยู่ก็ใส่วิก
อืม อืมอืมอืม
<laughs> ก็จะบางทีอาจจะดูหลอกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างตอนบวชไหมแต่พอสึกมาแล้วมันกังวลไหมว่าหน้าเราจะเข้ากับทรงนี้ไหมหรือยังไงเพราะว่า
ไม่กังวลเลยอ่ะไม่กังวลเลยยังไงยังไงก็ได้ค่ะแบบก็ก็หมายถึงว่างวดนี้กลับมาก็มีความรู้สึกว่าเราเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นนะว่า
อืมอืม อืม
เออเราเราแก่เป็นธรรมดาจริงเราเจ็บเป็นธรรมดาจริงเพราะฉะนั้นเราก็ทำเราก็ดูแลเอ่อกายสังขารนี้ตามตามเหตุปัจจัยที่มันควรจะเป็นนะคะแต่ว่าก็อาจจะได้ได้เท่าที่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าแต่ดูพี่กิ๊กมีความสุขกับทรงนี้หมายถึงว่ามันดูแบบฟุบฟับ
พี่มีความสุขมากเพราะเป็นคนไว้ผมไว้ผมยาวก็เป็นคนสระผมแล้วก็ไม่ไดผมไง
อืม
เออ เมื่อวานจะไปตัดผมเพราะว่าผมข้างนี้มันฟูอีกข้างหนึ่งมันแฟบไปถามช่างช่างบอกพี่กิ๊กขาพี่กิ๊กไม่ต้องไปตัดค่ะคือโคนมันแค่ลมพี่แค่แบบปัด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 มันก็ขึ้น
อ่า อ่าอ่า อ๋อ ขยี้ขยี้พอ
ใช่อืมประมาณนั้นไม่มีความรู้กับการไว้ผมสั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ จริงๆพอมันติดใจแล้วมันแบบยังไงบ้างเพราะว่างานก็ต้องทำผมก็มีความ
ใช่ ก็คงอาจจะไว้ข้างหน้ายาวๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่วิกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไว้ไงไว้เป็นแฮปปี้หน้ามาเลย
ไว้แค่นี้นิดนึงแล้วก็รวบวิกได้ด้านหน้าเผื่อมีละครพีเรียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออแสดงว่าโปรเจกต์ที่จะไว้ผมกลับมาไว้ทรงเดิมยัง
ยังยังยังคิดดูก่อนค่ะอาจจะ
ยัง
เออ
แบบบ๊อบเบิบยังคิดดูก่อนอาจจะ
อืม
อ่า
ขอไว้แบบนี้ก่อนอะไรเงี้ยถ้าผู้จัดยังไม่ว่าก็ยังยังทำงานได้ก็อาจจะแบบ
อ๋อ อย่างนี้
อ่ะแต่แต่ถ้าใส่วิกมันมีผลต่อไหมว่าแพ้ไหมหรือว่ายังไง
ยาวกว่านี้อีกหน่อย ไม่แพ้ค่ะแต่ว่าทรงผมมันอาจจะดูหลอกนิดนึงอะ
อืมอืมอื
อื
ม
มพี่กิ๊กแล้วก็พอไปบวชมานานแล้วกลับมาอะไรเขาบอกว่าพี่กิ๊กยังจะรับงานละครอยู่ไหม
ตอนนี้ยังรับงานเหมือนเดิมนะคะดูคือคือมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เรากลับมาทำงานเราอยากมาเคลียร์งานพี่กิ๊กคือพี่กิ๊กตั้งใจว่างวดนี้เรากลับมาเราอยากจะเช็คตัวเองว่าเราชอบเพศสภาพแบบไหน
อืม
อืม
เพศสภาพแบบเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นนักบวช
อ๋อ
เอาชัวร์ๆถ้าเราชอบจริงเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะได้แบบไม่ต้องไปกำหนดระยะเวลาถ้าเราอยากจะไปบำเพ็ญเนกขัมมบารมี
ก็คือไปยาว
ก็อาจจะไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้ไปเรียนธรรมะจริงจังได้ช่วยงานพระศาสนาจริงจังแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเราออกมาเพื่อเรามาเช็คตัวเองอีกทีว่าเราชอบแบบไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างความชอบของเรามันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรในการตัดสินใจว่าเราจะอยู่ทางธรรมเลยหรือจะกลับมาทาง
ไปบทยาว
วงการเออ
โลกอะไรเงี้ย
อ๋อก็ถ้าพี่เคลียร์กับที่บ้านรู้เรื่องอย่างคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าท่านโอเคนะถ้าพี่อยากจะออกบวชสมมตินะถ้าพี่อยากออกบวชคุณพ่อคุณแม่โอเคไหมแล้วก็ทรัพย์สินที่เรามีเราเคลียร์ยังไงเราอาจจะต้องเตรียมเงินสำหรับการเป็นนักบวชสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ๆอืม
หลังจากนั้นก็คงจะอยู่ถ้าถ้าถ้าเราเป็นนักบวชเราก็คงจะให้ธรรมะเลี้ยงดู <laughs> ไปอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้สะสมอะไรเยอะค่ะก็กลับมางวดนี้พี่ก็รู้สึกว่าถ้าเราเช็คตัวเองชัวร์แล้วเราอาจจะไม่ต้องสั่งสมอะไรเยอะละเราก็แค่เตรียมพร้อมธุรกิจที่ทำอยู่ก็เคลียร์ให้
อืม อืม
partner ให้เรียบร้อยเลยคือจริงๆกลับมางวดนี้พี่กิ๊กมีงานธุรกิจที่ทำค้างไว้ค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วบวชก่อนไปบวชเนี่ยเปิดบริษัทสี่เดือนแล้วก็ไปบวชแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้เลยอ่ะมันก็เหมือนเราต้องกลับมารับผิดรับชอบเพราะเราสร้างเหตุไว้แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็ก็ดีนะได้กลับมาเช็คตัวเองค่ะ
อืม อืม อืมถ้าสมมติต้องไปทางธรรมเลยเราจะใช้คำว่าบวชไม่สึกเลยได้ไหมครับถ้า
มันเราต้องห้ามพูดประโยคนี้เพราะว่าเดี๋ยวมารเขาได้ยินเรา
อืม
อ๋อ
เราต้องบอกว่าก็ไปเรื่อยๆค่ะเท่าที่ได้
เออเออเออ
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
ต้องมีกำหนดการไหมครับกับการที่จะต้องไปอีกรอบหนึ่ง ที่จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมในการที่จะต้องโกนผมตรงนี้
อ่า เดี๋ยวรอเหตุปัจจัยถึงพร้อมค่ะเพราะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าพี่ก็จะเริ่มลงเรียนอภิธรรมอาจจะมีโอกาสได้เป็นภาษาบาลีเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่วันหนึ่งถ้าพี่กิ๊กตัดสินใจอยากจะไป
อืม อืม
ในเส้นทางพระศาสนาเต็มที่ก็จะได้มีองค์ความรู้ในการได้ได้ช่วยงานพระศาสนาเต็มที่เพราะตอนนี้พี่กิ๊กจะมีความรู้แต่ในเรื่องของการปฏิบัตินะพูดเรื่องปฏิบัติพูดได้แต่พอ
อืม อืม
พอบางบางศัพท์บางอย่างอ่ะเราอาจจะยังไม่เก่งเพราะเราไม่ได้ลงเรียนปริยัติเต็มที่ค่ะก็เลยอยากจะให้เวลากับการเรียนหนังสือในปีหน้าด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
งานวงการก็ไม่ทิ้งเนาะก็ยังรับแบบ
ไม่ทิ้งค่ะใช่คือยังบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่รักมากอยากจะทำอยากจะทำอาชีพเนี้ยจนกระทั่งว่าวันหนึ่งถ้าเราพร้อมเราก็วางเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าขอบคุณอาชีพวงการขอบคุณงานในวงการบันเทิงขอบคุณผู้จัดละครทุกท่านนะคะที่เมตตาให้กิ๊กมาตลอดเพราะว่าชื่อเสียงที่เราได้มาจากการให้กำลังใจหรือการตอบรับจากคุณผู้ชมอ่ะมันคือทำให้มีกิ๊กมยุริญวันนี้และกิ๊กอยากจะใช้คำว่ากิ๊กมยุริญวันนี้ชื่อเสียงที่เรามีกิ๊กอยากจะต่อยอด ช่วยงานพระศาสนาอยากจะนำสิ่งที่เรามีความรู้ความสามารถน่ะตอบแทนคืนสู่ประชาชนว่าเราเราปฏิบัติธรรมแล้วเรามีความสุขยังไงเราอยากให้ทุกๆท่านเข้าใจธรรมะแล้วก็สามารถจะน้อมนำมาไปประพฤติปฏิบัติได้ค่ะก็คืออยากจะแสดงความกตัญญูด้วยว่าเออเราเราเราได้รับความกำลังใจความปรารถนาดีจากทุกๆท่านแล้วเราก็อยากจะ
อืม
จะจะคืนเป็นธรรมะเพราะว่ายิ่งมั่นใจว่าการให้อะไรก็ไม่ประเสริฐเท่ากับให้ธรรมะเพราะว่าการให้ธรรมะทั้งศีลสมาธิปัญญาศีลทานภาวนาเนี่ยจะเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตัวติดใจทุกๆคนไปทุกอัตภาพตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อะค่ะ
อืม อืม แต่พี่กิ๊กรู้สึกไงแฟนๆละครเขารู้สึกว่าอารมณ์อนุโมทนาด้วยแต่เขาก็เสียดายเราด้วยเพราะว่าอ่าเราก็เป็นนางร้ายเบอร์ต้น
<laughs> จริงๆต้องบอกว่าปีติมากนะงวดนี้พี่กิ๊กบวชเป็นแม่ชีสีชมพูกลับมาที่เมืองไทยอ่ะก็ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้รับพลังงานของความปลื้มปิติขนาดนี้อ่ะคือไปไหนมาไหนแบบคนมาจับมือแบบพี่กิ๊กคะหนูอนุโมทนาบุญกับพี่แล้วก็น้ำตาแบบเออปิติบางคนร้องไห้อ่ะพี่รู้สึกว่าโอ้โหพี่กิ๊กขอบคุณมากเพราะว่านี่คือกำลังใจในการปฏิบัติคือตอนที่เราอยู่ที่นั่นน่ะเราตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติเต็มกำลังเราอยากจะส่งบุญให้ทุกๆคนแล้วพอเรากลับมาทุกคนเหมือนทุกคนได้รับพลังจากเราอะค่ะเราก็ปีติด้วยอย่างเงี้ย
ๆอืมอืม อืม อืม
ไปบวชมาเห็นเจอสิ่งลี้ลับต่างๆมากมายด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ก็มีอะไรหลายอย่างทั้งส่วนใหญ่มาเป็นเสียงนะเพราะพี่ไม่อยากเห็นแล้วก็มาเป็นนิมิตเอ่อในตาตาในที่เห็นในขณะที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อก็มา
อ่า
อืม
เป็นเด็กผู้หญิงไว้ผมสั้น
อ่า
เอ่อไม่มีหน้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มายืนบังเอิญวันนั้นพี่กิ๊กย้ายที่นั่งสมาธิวันแรกเพราะว่าเอ่อเพื่อนๆในเมืองไทยหาเครื่องเก็บไฟฟ้ามาให้พี่กิ๊กพี่ก็ต้องย้ายที่เพราะเครื่องเครื่องเครื่องเก็บไฟฟ้ามันเสียงดังพอพอย้ายมานั่งคนนี้ก็เห็นเขายืนมายืนตรงหน้าต่างแล้วก็เหมือนกับแต่ไม่มีหน้าพี่ก็เลยไม่เห็นว่าเขามองพี่กิ๊กหรือเปล่าแต่ว่าในสมาธิคือเขายืนอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ไปพี่ก็กำหนดเห็นหนอเห็นหนอเขาก็ยังไม่หายแต่ตอนนั้นจิตเราไม่ได้ใส่ใจแล้วก็มาอยู่กับสภาวะณขณะปัจจุบันขณะที่เป็นก็กำหนดไปเรื่อยเขายืนอยู่นานมากค่ะในที่สุด
อ่า
อืม
พอเราเริ่มแผ่เมตตาเราก็เห็นเขาเดินหันหลังแล้วก็เดินจากเราไป
อืมอันนี้คือผีศรีลังกาผีอินเดียหรือผีศรีลังกาครับ
บอกไม่ได้เพราะใส่ชุดสีขาวที่พม่าเจอที่พม่า
อันนี้เจอที่ออกเจอพม่าผีพม่า
มามาที่พม่าค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นอะไรแปลกๆก็มีเสียงที่รัก
อืม อ่า
พี่คราวที่แล้วพี่ก็ได้ยินเสียงเปรตใช่ไหมครั้งนี้กลางวันแสกๆพี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนปากขุมนรกมันเปิดอะ
อืม
เสียงร้องโหยหวน
อืม
แล้วหลายเสียงมากแล้วตรงนั้นน่ะมันไม่มีโรงงานฆ่าสัตว์ไง
อืม
แล้วมันดังเฉพาะตอนกลางวันอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน พอเราแผ่เมตตาทุกวันทุกวันก็เสียงก็หายไป
อืม
มันก็เป็นเรื่องแปลก
อย่างในแง่พอเราเจออย่างนี้เราไปถามคนที่เขาผ่านมาก่อนเราไหมหรือถามพระอาจารย์ว่ามันคืออะไรหรือว่ามันคือสิ่งอะไร
พี่ไม่ได้ถามเลยเพราะว่ากุฏิเนี่ยพี่ไปพม่าทีไรก็จะอยู่ที่นี่ประจำเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองค่ะก็เลยก็รู้ว่าอันเนี้ยผิดปกติแน่นอนเพราะว่าแถวนั้นมันไม่ได้มีอะไรที่มีแบบนี้อะ
อ่ะ อืมอืม
แล้วมันดังมันไม่ได้ดังทุกวันมันดังแค่ช่วงแรกที่เราบวชประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหลังจากนั้นก็หายไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีเดินจงกรมพี่พี่อยู่กุฏิคนเดียวใช่ไหมคะเดินจงกรมนั่งสมาธิเอาแล้วกลิ่นมาละเดี๋ยวกลิ่นเหล้ามาบ้างกลิ่นหอมมาบ้างกลิ่นกำยานมาบ้างกลิ่นธูปมาบ้างแล้วก็เอาละมาละอะไรเงี้ย
หรือว่าเขามาทดสอบเราในช่วงวันแรกๆที่เราเพิ่งบวช
บางทีอาจจะมาขอส่วนบุญนะคะใช่พี่กิ๊กก็แผ่เมตตาให้หมดทั้งกลิ่นดีกลิ่นไม่ดีนะเพราะเรามีองค์ความรู้เราไม่กลัวนะพี่อยู่กุฏิคนเดียวไฟไฟบางทีบางวันไฟไม่มีพี่ต้องเปิดไฟนีออนเดินอย่างเงี้ยไฟนีออนหลอดเล็กๆค่ะเราไม่กลัวนะพี่บอกเลยเพราะว่าพอเรามีสติของพระพุทธเจ้าปุ๊บ
เนื้อหอม อ่าอ่าอ่า
mindfulness will protect you <laughs> มาแบบไหนกำหนดอย่างเดียวเพราะสุดท้ายทุกอย่างต้องดับไป
อ่าเพราะจริงๆมันเป็นสิ่งเส้นบางๆระหว่างสิ่งลี้ลับกับเรื่องธรรมะกับเรื่องสมาธิ
ค่ะ แต่มีสิ่งลี้ลับพี่ confirm ว่ามีจริงๆนะคะเพราะภพภูมิมีจริงสามสิบเอ็ดภพภูมิ
อืม
สิ่งที่เราเห็นกันที่เราเรียกว่าผีเนี่ยก็มีทั้งเทวดาก็มี
อืม
ถ้าเทวดาก็จะมาสวยมากลิ่นหอมถ้าเป็นภพภูมิที่ไม่ดีก็จะเป็นอมนุษย์ก็จะเป็นในประเภทของเปรตอสุรกายอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเป็นเขามาเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกลัวผีเราต้องส่งบุญให้เขาเพราะเขาจริงๆอย่ากลัวเพราะกลัวแล้วเขาจะยิ่งมาไง
อ๋อ
แต่ถ้าเราบอกเราไม่กลัวนะแต่เราจะส่งบุญให้เขาก็จะเริ่มมาดีขึ้นเรื่อยๆคุณเป็นคนมีบุญ
อ๋อถ้าเขาถ้าเราเจอผีเราต้อง
ใครเจอผีคุณเป็นคนมีบุญ
อ่ะเขาบอกว่าคนเจอผีต้องดวงตก
ไม่ได้ตกคุณเป็นคนมีบุญเพราะฉะนั้นคุณรีบทำบุญส่งให้เขาซะ
อืม
อย่างว่าในช่วงปฏิบัติธรรมแบบที่แบบถอดจิตได้หรืออะไรเงี้ยเราเขาเรียกว่ามีมีสุขแบบแบบนี้ด้วยไหมคะ
มัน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 ถึงขนาดนั้นไหมว่าถอดยานไปสัมผัสได้สิ่งนู้นสิ่ง
แบบถอด
ไม่ไม่ได้เลยค่ะ
นี้หรือว่ายังไม่
พี่เป็นสายแบบสุขวิปัสสโก ถ้าพี่บรรลุนะ สมมติถ้าพี่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะ ซึ่งเป็นความปรารถนาสูงสุด แต่ตอนนี้ไปไม่ถึงนะ แต่แค่ว่า
เออ
ถ้าพี่บรรลุพี่ก็จะเป็นสายสุขวิปัสสโกค่ะ คือไม่มีฤทธิ์ใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกำหนดเอากิเลสหมด นิพพานได้ แต่ไม่มีฤทธิ์นะ ไม่มีเจโต ไม่มีอะไรไม่รู้ไม่อยากรู้
อ่าอ่า
ไม่มีหูทิพย์ตาทิพย์อะไรอย่างงี้
ไม่ได้อยากเห็นขนาดนั้นแต่ถ้าเข้ามาเราก็พร้อมที่จะ
พร้อมที่จะกำหนดรู้แล้วก็ส่งบุญให้ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่กิ๊ก
อ่า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
อนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะ
พี่กิ๊ก insert ตรงกลางครับผม
ได้ค่ะหมายถึงว่า
กล้องน้องแดงอะครับกล้อง
หมายถึงว่า
แบบ
น้องแดง
พี่ยืนตรงนี้นะ
เด็ก